สวัสดีครับพี่น้องครับมาแล้วมิญเผามาแล้ว มาพร้อมกับความคิดหน่อยคิดถึงพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี อีกคลิปหนึ่งครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไป
พี่น้องเฮาลงทงลงทา
ลงทงลงตานะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้พาพี่น้องเข้าไปก้นญี่ปู <laughs> ยามไส้มื้อนี้พาพี่น้องเข้ามายามกบลองเบิ่งแต่ว่ามิญพ่อจะเป็นผู้ยามเอง มิญพ่อว่าข่อยเองข่อยเองมาสั่นอะ
แต่ว่ามันตอนนี้แม่ยายพ่อลืมเสียกอยู่นี่
ลืมเสียกห้อยอันบังกบ
เสียกไฟบังกบอยู่เด้
มื้อนี้ใส่บ่หลายพี่น้องครับใส่สามสิบเอ็ด สามสิบสองหลังนี่แหละนะครับบ่ได้ใส่หลายเอ้าเอามาติดตาม หลุดน้ำเมียพ่อกันฮะ
หาเสียกอยู่เดี๋ยวนี้ หาเสียก
บ่แม่นบ่แม่นบ่ต้องไปอันเศร้าหรอกก็ได้ดอกไป
หาเสียก
เอาว่างไว้ก็ได้ครับก็มาค่อยๆกลับขึ้นมาก็ได้ไปบุ้ยนายผ่านแม่พี่น้องใส่ส่งไล่มันกับแก่บ้านนี่
เอาวางวางไว้รถเนาะ
<laughs> เดิน ไปผ่านแม่ลงไปเบิ่งหลังแรก นะครับพี่น้อง เดี๋ยวอาจารย์ตายจะเป็นผู้ท่ายเอง
เอ
เป็นเยี่ยงได้หลังแรก
ก็แขนก็ขากัน
อืม เป็นได้หลังแรก
ปาด
นี่ยัง
อันหมอกกอก
ไม่ยังอันหมอกกอกเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้อง อู้สองตัวพี่น้องสองตัวสองตัว <laughs> สองตัว อืมได้สองตัวพี่น้อง
อันหมอกกอก
หลังแรกว่าพี่พ่อขึ้นมาเนี่ยพี่น้องเอาออกเป็นว่าล่ะ
ออกเป็น
เออเอาตั้งไว้เออเออสั้นลง เออ จับขาแล้วพี่น้องว่าถนัดครับเมื่อวานนี้เราไปกดอีปูแล้วก็ได้สองตัวแล้วก็ได้ตัวหนึ่งมันเนี่ยอืมเจ๊เบิ้งเจ๊เบิ้ง ช่วยบาทอุปปา <laughs> มาคือเจ้าของเท่ หลังแรกครับพี่น้องครับหลังแรกแหกมัน
นี่
บ่คือพญายใต้ยาม
นี่
พญายใต้ยามหลังแรกปีนออกเลย
นี่เนี่ยอู้ใหญ่อะ
โอ้ยเนี่ยกูบ้าพี่น้องกบเถ่าระวังเด้อจับหัวทางนั้นระวังระวังเด้อ ความที่ยันมือเจ้าเด้อเมียใส่เบิ้งตัวที่สองเอาหัวลงเอาหัวลง
กระซัง <laughs> ตอนนี้จับได้คักแล้ว
บ่แม่น โอ้เปลี่ยนมือตัว
นี่ได้ละได้ละ
เด้อ
อ่า
ป้า <laughs> จะพอเราว่าอันหมอกกอกป้าพี่น้อง
นี่ นี่แน่นี่แน่
เดิน อ่าถือเอาอันนั้นอันนั้นอีแม่น่ะ
ยัง
ยางในรถเจ้าน่ะ
โอ้ว่าบ่หอยเนาะอมนี่เนาะหอยเนาะ
เออมันมีอยู่ห้อยเอา ไปพี่น้อง หลังแรกได้สองครับพี่น้องนะครับป้าเป็นพ่อคือมันเถอะ ว่าเป็นตาไหแล้วยามมีตัวนี่แม่
เฮ็ดเป็นตัวโลไว้สิบ่ออกดอกเนาะ
บ่ออกบ่ออกบ่ออก ไปเดิน
<laughs> มา
เบ้ยหาหาได้หัวเลยพี่น้องจำได้ว่าหลังสองใส่ใส่
นั่นเดียว
โอ้ไปสนะยัง พี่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 หลังหนึ่งอยู่พี่
เนื่องด้วยพญาตายผู้ใส่แม่ละเฝ้าสิมาเป็นผู้ยำ
เออไปลงไปเบิ้ง เออ คือบ่มีตามติ่งนมๆเนียมๆเบิ้งดูเป็นได
รักเบิ่งก่อน
เอ้ยน้องมีตัวหนึ่งเอาขึ้นมาขึ้นมาจับปากจับปิดปากเธอเธอแล้วออก อืมหลังนี่ก็ได้ตัวหนึ่งพี่น้องมาขึ้นมา
ฟังเพียงใดพ่อ
ทั้งสองทางทั้งสองทาง
เตโอ
อ่าหลังนี่ก็เข่าตัวหนึ่งด้วยกันครับพี่น้อง นี่อ่ะนี่อ่ะได้แล้ว จับขา
นี่แน
เอ่ ออ่ะเอาใส่ใส่ถุง อืมระวังเด้อ <laughs> สาม <laughs> สอง เอาว่างไว้นี่ก็ได้แม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่หานี่พ่อใส่ไปสองหลังเด้อนะขาไปเบิ้ง
โอ๊ตใส่สองหลัง
แม่นอยู่ข้างๆกันเลย
อืม
เออเอาว่างมันนี่ละเดี๋ยวขากลับมาจังค่อยถือออกเพราะว่าลืมเสือกห้อยพี่น้องพี่น้อง
มันเป็น ลืมเสียกห้อยลืมเสียกห้อยนายพัน
อืม
นายพันลืมเสียกห้อย
ไปถือออกมาเลย เขาหรือว่าเขาก็ไปถือออกมา
อยู่อยู่นี่มีสองหลังเนาะ
สองหลังสองหลังใส่ข้างๆกัน นะครับพี่น้อง เขาไปเบิ้ง ให้ว่องให้ว่อง <laughs> เขาวะ
อันนี้บ่มี
เออบ่มีกับว่าเป็นหยัง
หลังนี้บ่มี
เทปลาออกเด้อ มันจิเหม็นหลังนั้นเขาว่า คอยเด้อกิ่งลงโพ่นเด้ <laughs> ไม่ยัง เออโอ้เราหมานตัวละสองหลังนั่นได้สามฮะ
นี่นี่มันเข้าหลังนี่
โอ้มันเข้าหลังนั่นมาเอาออกมา ตัวใหญ่ปะ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ว่าสั่นพี่น้อง โอ้กบแถวนี้มีตัวใหญ่คอยคอยโอ้ <laughs> เอาออกมา เออ เอาว่างไว้นี่ก็ได้ ใจหลังไหนมันเข่า
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ตัวใหญ่อีหลีพี่น้องเต้นบาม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 อยู่ เอออ่ะเออเอาได้ละเออตัวนี้เขา อืม จับปะ สั่นลงตอนนั้นพอได้เสียมือเข้าไป
มันขาดกันเลยมือเขา
โอ้
มันอันอันเสียกมันขาดพอดี
โอ้เสียมันขาดเสียง่ายมันขาดใส่เบิ้ง
เสียกงานขาดเลยลมบอกว่า
ปาด <laughs> เอาใส่ ไปพี่น้อง
มันไหม
อืม โอ้ยยามแล้วเนาะมีเปล่า
จะว่าหัวแดนเบิดเต้นกันเลยเต้นกันเลยเจ้าหัวแดนเบิด
อืม
นี
นี่อ่ะไปเดินทางต่อ
่
เนาะไป เออเอาไปนี่ละเดี๋ยวขากลับมาค่อยห้อยเอา ไปพี่น้องไปน้ำกันดีโอ้ไม่ใช่พ่อยามมันตัวละพี่น้องแต่พ่อเราว่าข่อยยามเองนะเถ่าว่าท่านมา <laughs> เดิน หาเนี้ย เห็นปะ
เห็น
เออลองไปเบิ่งดูมีบ่หลังนี่ อยู่คนละฟังกันกับกกอัน หลังเขาหันพี่น้องแต่ว่าหลังนี่สิเขาบ่ ฮะ เออ
บ่มี
เออบ่มีขันมีเต้นหวามหวามหน่อยละ มาบ่มีก็ถือขึ้นมาควายเด้อตกตกตก
แต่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 
ไว้ขึ้น เออมา
เดิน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 
ไป
รีบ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 ให้ว่องให้ว่อง
โอ้ย
<laughs> ให้ว่องให้ว่องให้ว่อง
โอ้ยตก นี่หลังนึงเบิ่งดูมีบ่หลังนี่ เขาปะ
โอ้หลังนี้ก็บ่มีแต่ป่า
ฮะ มีแต่ป่า
เดี๋ยวเอาป่าเอากินก่อน
เออออก บ่ออกก็ได้นะพ่อจะเอาออกเอง
เอ๊ะ
ถือไปเลยถือไปเท่านั้นพุ่นยามไปทั้งพุ่น ไปพี่น้องเขาเดินไปด้วยกัน
ไปมีเตีย
เออแบบนี้ละ จำไปว่างไปหนทางพุ่น แต่ว่าขั้นหลังได้พ่อเสียเกาห้อยเลยบาดถือบาดนี่ มาลงตรงเตียงไปเลย <laughs> นะครับพี่น้อง เดินไปน้ำกัน จะสอบมาแล้วพี่น้องครับบรรยากาศเริ่มดีแล้ว ว่าลมลมไวๆจังหน่อยเย็นซ้อยซ้อยซอยๆเลยนะครับพี่น้อง ขีตะเวนแดงยังครึ่งขึ้นแล้วนะครับพี่น้องบรรยากาศบ้านเฮา เห็นบ่อยู่นี่หลังนึง เออ เบิ่งดูมีบ่
บ่มี
นี่ว่าแถวนี้ว่ามีกบติ
บ่มี อืม
อืมไปเบิ่งหลังอีแม่บอกให้ใส่ดู กลับไปว่างไว้น้ำกันพุ่นละ เออ พ่อได้ใส่บ่เนาะวางแกนนะ โอ้ใส่อยู่หันหลังนึง เอาไปว่างไว้หนทางแล้วก็เบิ่งหลังนั่นแหละ ว่างไว้หนทางแล้วก็เบิ่งหลังนั่นนะครับ หนทางคักๆแล้วเริ่มสิลืม อืม ขั้นเข่าเราห้องดังๆ <laughs> พี่น้องอ่ะสองสาวผ้าพี่น้องเลาะตรง นี่ครับ หาเบิ้งกบเบิ้งเขียดเบิ้งปูเบิ้งปลาไปนั่นละ นะครับพี่น้องเขา เขาวะ
เขาอ่ะ
บ่เขาอ่ะ
ก็เขาแท้
เอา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 ขึ้นไปหนทางเด้ออัน
นี่นี่นี่อยู่นี่จับได้อยู่นี่จับได้แล้ว
บอกมาพี่ โอ้โอ้มามาท่านนะมาพี่ ยางรัดมาลอดนี่ยางกลับ เออยางรัดมาเลย นี่หลังนึงอยู่นี่โอ้ยยางขี้โพนพ่วนนำนวมอยู่พี่น้องไงบ้านนี่
ตื่นเต้นนะ บ่เคยยามเองเนาะ อะไรใส่พะ
<laughs> นั่นน่ะนี่ฮันน่ะโอ้ยโอ้ยงวกกองแห้งพี่น้องฮะเลยสิไล่ตา ฮะไป อะไรอยู่แกมุมมันคันเทน่าขึ้นมาน้ำมันเป็นน้ำแล้ว อ๋อสิมีแต่ช่วงนั้นบ่กบ
เขาเขาเจ้าเกี่ยวเอาบ่
น้ำบ่น้ำมันท่วมเพิ่นเอาบ่ได้
ได้ อืม
นั่นละมีบ่
บ่มี
เมื่อหลังมันมีกบที่แถวนี่
โอ้
ไปเดินมันบ่มีก็ย่าง
ย
<laughs> จึงจึงจึงไปแล้วพี่น้อง
ใส่พ่อ
เลี้ยวขวา อืมเลี้ยวฝา ใช่นั่นหลังนึงอยู่มุมนั่น ปาแดนเปลี่ยนพี่น้องแต่ว่าตอนใส่ บัดใส่แล้วบัดเอาหญ้าปกไว้ <laughs> มึงเสียงเจ้าของตัวแนวนี่ อืมพี่บงดูมีบ่
เอาบ่มี
เฮ้ย
คือบ่มี
เออน่ะห้อยเลยบาดนี่ห้อยเลยบาดนี่
ดิ
เออเห็นเสือกแล้วบาดนี่ห้อยใส่กันเลยบาดนี่
โอ้
อืม ด้านละบาดนี่ ว่ามันสิบ่ได้แต่ที่แรกนั่นติพี่น้อง
จังหวะ
มีพ่อมันแต่ที่แรกติ
อุ้ย
อ่ะเดิน ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เออย่างของตัวไปเรื่อยๆแล้ว
โอ้ปลาซิวเดินยำยากเลย
เออนี่ละนี่ละหลังนึงอู้หลังนึงอยู่พุ่น
จือส่งกระลมไป
เออ เออส่งกระล้มแม่นบ่ว่าเจ้าของจ้อยดิ ค่อยค่อยค่อยเอา
ตาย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 
นี่บ่
โอ้ตาย โอ้คือบ่หมานแท้มานี่
เอา มาเขาไปพุ่นย่างไปเลย
โอ้ย
ไปลงไปพุ่น
โอ้ย่างไปเลยจี
อืมย่างไปเลยนั่นค่อยๆมันจะล้มไปเบิ่งดูมีบ่เอามาพร้อมเด้อล่ะ เขาบ่เขาก็เอามา
ว่าในเบิ่งซื่อๆเนาะ
มา <laughs> มาวานนี่คือบ่มีกบพี่น้อง เบิ่งดูมีบ่ มีบ่
บ่
เออบ่มีก็เอามา <laughs> บ่มีก็เอามา แต่ยางมันไปโลกหาเทื่อมันเป็นให้หน้ามันเลิกมันสินั่น
ยังเบิ่งแล้ว
เด้
ยังเบิ่งแล้ว
โอ้มาขึ้นมา อืม อืมขึ้นมา อืม โอ้ยขันโกขันโกงเห็น <laughs> ห้อยเอา ห้อย ห้อยแล้วก็ย่างต่อไป อ่ะเดินไป ตกกันชนะเด้อ คืออยู่เด้อล่ะพี่น้อง <laughs> เห็นปะเออเนี่ยหลังนึง มีบ่น่ะคือมามิดกีรีเด้อ
โอ้ยนี่เลยพ่อ
บ่มีอีกเออบ่มีกบอ่ะเด้ ไปห้อยไป
เพียกเอาเด้อนั่น
เออพาจีเทดอก ไปย่าง ยัง
แล้วเราเป็นอุยุ
<laughs> อุยุมาได้ เอาลงไอ้ดีเออมันจิเหม็น ย่างไปเรื่อยๆ ตะเว้นก็เริ่มขึ้นแล้วพี่น้องโอ้เอามียังเพิ่นใส่โอ้ มียังเพิ่นใส่โอ้แนวใส่กุ้งตัวนั้น แนวใส่กุ้ง
โอ้พูดนะ
อืมแนวใส่กุ้ง
กุ้งกุ้งกุ้ง
แนวใส่กุ้งแนวใส่กุ้งโอ้ย นี่หลังหนึ่งมีบ่ ตรวจสอบดูซิ
โอ้ยเขียดเต้นจอมลงตัวเดียว
เออมีจาน
บ่มีแม่
บ่มี อืมเอาใส่บ่มีก็ห้อยไป
โอ้ยไปเรื่อยๆเอามาคือจังสีต้องกาดหนาแต่ที่แรกเลย
อืมไปพี่น้องเด้อ มีหยังบาดนี่ มีหยัง
เขียด
โอ้ <laughs> ใส่ เขียดนี่หยังเขียดอีตาเอะ
บ่เลี้ยว
เฮ้ยโอ้ยเขียดอีโม <laughs> เอา
เดี๋ยวอีโม เอาวะ เอ๊ะ
บ่เอากับปล่อย
แม่หมานตัวนี้
โอ้แม่มัน
นี่
อืมไปลงไปเบิ่งรอบหลังนั้นลงมา ขึ้นมาค่อยๆเริ่มจะกิ่งลงดิ นี่บ่
บ่
ว้าบ่มีกบ
อืมแถวนี้บ่มีกบอ่ะ
อืมไป ห้อยไว้ถือเอา <laughs>
เนี่ยติ เอ้า
บ่บ่เราเป็นอันมีส่วนเสือกน้ำกัน เออ
มัดไว้นี่ไปยัง
ก็บ่เป็นหยังก็เอาไว้นี่อันนึงก็ได้ บ่มัดบ่มัดวางไว้เลยเออมันย่ำกลับมาค่อยสิได้หยิบง่ายๆเออไปเดิน
เอาเลยเนาะ ไปแล้ว
ไปเบิ่งด้วยแม่ มีบ่กบ มีบ่ เออบ่มี <laughs> อ้าวขึ้นมา
แม่ก็ยังบ่มีฮะ
มันบ่มีกบ
คนไข้เอาเบิดติ
จักแล้ว โอ้บรรยากาศป่าหน่อยๆไหมพี่น้องน้ำไหหน้า
ไปทางไหนบัดนี้
พอละตรงไปทั้งคน
พี่ติ
นะครับพี่น้องอ่ะไปย่างน้ำมันยังพออีกพี่น้อง
เอา มาหอดหม่องนี้แม่ลำเภาไปบ่ได้พี่น้อง
ไปนี่ละ
เอ้ออาจารย์ใต้ไปเอง มันเลิก มันสิล่มมันสิล่มตุ่มมันสิไปบ่ได้ แม่ลำเภาบ่บ่ไปพร้อมที่ถ่ายอยู่ฝั่งนี้ โอ้ยหมันแต่ที่แรก โอ้หมันเป็นมีแต่ตัวใหญ่ ทางใดพอ ฮะ โอ้ ไปไปไปเอามาอีแม่ที่ถ่ายอยู่นี่อีแม่ถ่ายอยู่นี่ใส่เข้าไปในอยู่พี่น้องหลายหลังอยู่แต่ว่า แม่ลำเภาบ่ข้ามไปดอกให้อาจารย์ใต้ข้ามไป มาแล้วหอบมารุ้งพุ่งพัวมาแล้ววันนี้เป็นจั่งใดน้องหมันบ่เนาะ <laughs> หอบ <laughs> เอามางวกหน้างวกหลังแท้พอ โอ้ <laughs> เจ้าของผู้ใส่น้อยแม่บ่ได้ไปน้ำเนาะฟังนั้น <laughs> ตั้งงวกหน้างวกหลังหมานบ่หมานตะบังเจ้าของกันเตี่ยโอ้ย <laughs> เออแสดงว่าจะอันทางนี้บ่มีกบเนาะพ่อเนาะ มันสิมีแต่ทางเอาลงทางนั้นเอ้า บ่เป็นหยังก็พอได้อยากได้กินคือเก่าล่ะพี่น้อง พอได้อยากได้กินคือเก่า พอได้อยากได้กินคือเก่าเอาล่าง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 มัด เป็นหน้าที่ของเจ้าเด้อบาดนี่เป็นหน้าที่ของเจ้าเด้อ อ่ะ เป็นหน้าที่ของเจ้าเด้อบาดนี่เด้
ล้างออกพี่น้องนี่ครับมันจังสิบ่เหม็น
อ อ่ะล่างออกเนาะ
อ่ะ นี่ครับ
ค่ะ
ขอบคุณความหักความแม่พี่น้องเฮานะครับสำหรับเช้านี้
เออ
ได้
โอ
พาพี่น้องเฮามาใส่กบได้เบิ่งอีกนะครับพี่น้อง
้ย ค่ะ
สุดท้ายปลายมือพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู้ผู้สู้คน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ